วันนี้เรามาปลูกอะไรกันดีคะ นำพีทมอสใส่ถุงสปันบอลนะคะ ที่เป็นอย่างนี้นะคะ มาใส่เรียบร้อยแล้วถาดนี้มีอยู่110ถุงค่ะ อันนี้จะมีอยู่108หลุมนะคะ แต่ละถาดค่ะ ที่สวนนะคะจะใช้พีทมอสนะคะ ที่นำเข้าจากเยอรมันค่ะอันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ที่ต้องซื้อแบบที่ไม่ผสมเองนะคะ เพราะว่าเคยลองผิดลองถูกแล้วมันไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไปเคยใช้พีทมอสบางยี่ห้อแล้วเมล็ดไม่ขึ้นค่ะ อันนี้เพาะไว้วันที่1ค่ะ ที่นี่เพาะไว้วันที่1มกรานะคะ อันนี้ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ ที่ไม่ขึ้นทั้งแถวน่าจะลืมหยอดเมล็ดค่ะ ที่สวนนะคะก็จะปักป้ายไว้ค่ะ ว่าปลูกวันไหนนะคะ วันนี้วันที่8อันนี้5วันค่ะ ถ้าใช้พีทมอสที่มีคุณภาพหน่อยนะคะ มันก็จะขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้รอลงแปลงเพิ่มรอลงแปลงนะคะ ตอนนี้เราปลูกหมดแล้วนะคะ จะใส่หลุมละประมาณ 2-3 เม็ดค่ะ แต่ที่เห็นเยอะๆนะคะนี่มีป้ายชื่ออะไรที่เห็นเยอะๆเพราะว่ามันเป็นเมล็ดเก่าค้างปีค่ะกลัวไม่ขึ้น ก็เลยโปะไปเยอะหน่อย แล้วบางทีรดน้ำนะคะ ถ้าเม็ดลอยไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวเอาพีทมอสโปะอีกรอบนึงค่ะ เพราะตอนที่ใส่ไปไม่ได้ใส่ให้เต็มช่องนะคะพอรดน้ำแล้วมันก็จะยุบลงหน่อยนึง